こんにちは。はい。วันนี้ก็เรียน時計です。時計。はい。แล้วก็ห้างห้างห้างคือ
30 minutes หรือว่า 30 นาทีหรือเรียกว่าครึ่งนั่นเองค่ะ
はい。อันนี้คือ6โมงเช้าหรือ6โมงเย็น6時6時แต่ถ้า6โมงครึ่งแล้วก็6時半6時半แล้วก็ถ้า12時半12時半คือ
เที่ยงครึ่งค่ะหรือว่า 12:30 นั่นเอง
はい12時半7時半7時半
ค่ะก็คือ7โมงครึ่งหรือว่า 7:30 ค่ะ
ค่ะ30นาทีคือห้างนะคะหรือ30分ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเรียนนะคะはい、ありがとうございました。